สวัสดีค่ะ โค้ชเหมยวาสนาสโตจานอฟสกี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เพจโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้เจ็ดหลักค่ะ วันนี้ค่ะโค้ชเหมยก็มีความรู้ดีๆค่ะ มาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนค่ะ และความรู้ที่โค้ชเหมยมาแบ่งปันทุกคนในวันนี้ค่ะ ก็คือวิธีง่ายๆสำหรับมือใหม่อยากเริ่มต้นบนออนไลน์ค่ะ ซึ่งความรู้นี้คุณสามารถที่จะเอาไปแบ่งปันเอาไปบอกต่อ และเอาไปใช้กับตัวเองนะคะ เพื่อให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ และสิ่งที่โค้ชเหมยมาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนในวันนี้ค่ะ โค้ชเหมยเคยเป็นมือใหม่ โค้ชเหมยลงมือทำลงมือปฏิบัติมาโดยตลอดเลยนะคะ ทุกคนค่ะทำธุรกิจประสบความสำเร็จมีรายได้หกหลักตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี ความรู้ดีๆเนี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยค่ะเป็นมือใหม่ยังไม่มีความรู้มากพอ ฉันจะเริ่มต้นแบบไหน ฉันจะเริ่มต้นยังไงดีในการทำออนไลน์นะคะ วันนี้เรามารู้ความรู้ดีๆนี้ไปด้วยกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งก็คือ ด้นไปเลยค่ะ ด้นไปเลยไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกอย่าง แต่ให้พูดในสิ่งที่เรารู้ ด้นไปเลย นี่ค่ะจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณค่ะได้ฝึกในการพัฒนา คุณด้นไปเลย คุณพูดไปเลย พูดเท่าสิ่งที่คุณรู้นั่นแหละ พูดแค่สิ่งที่คุณรู้แค่นั้นพอ ถ้าวันนี้คุณไม่เริ่มสักที คุณจะไม่ได้เริ่มเลย ไม่ต้องวุ่นวายหาข้อมูลให้เยอะมากมาย คุณรู้อะไร คุณพูดเรื่องนั้น ไม่จำเป็นจะต้องรู้ไปทุกเรื่องแล้วค่อยออกมาสู่โลกออนไลน์ และวันนี้ค่ะ คุณรู้แล้วว่ายังไงฉันต้องประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ให้ได้ค่ะ คุณจงด้นไปเลย แล้วคุณจะรู้เลยว่า อ๋อ พอมาถึงตรงนี้ฉันต้องพูดแบบนี้ พอมาถึงตรงนี้ฉันจะต้องพูดแบบนี้ แล้วไหลให้ได้เหมือนน้ำ นั่นแหละจะสามารถทำให้คุณเก่งขึ้นบนโลกออนไลน์อย่างแน่นอน ไม่ต้องรอให้รู้มาก ไม่ต้องรอให้รู้เยอะ แต่จงลงมือทำ